เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลานิลแซ่บๆค่ะ วันนี้เราซื้อปลาแบบที่เขาหั่นมาแล้วจากตลาดนะคะ อันดับแรกเรามาล้างคาวปลาออกก่อนนะคะ ด้วยเกลือค่ะ แป้งมันค่ะ ทั้งเกลือและแป้งมันจะช่วยล้างเมือกคาวของปลาออกได้ค่ะ เราก็ถูๆไปตามเนื้อปลาไปด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ ล้วงให้ทั่วทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ถูทั่วดีแล้วเราก็มาล้างน้ำเปล่า สักสองสามน้ำค่ะ จนกว่าน้ำจะใสอะค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงต้มยำปลานิลค่ะ ตะไคร้เราก็เลือกหั่นเฉพาะที่มันยังอ่อนๆอยู่นะคะ ทั้งหอมกระเทียมตะไคร้ข่าเราต้องมาบดพอให้มันมีกลิ่นหอมออกมาค่ะ ใบมะกรูดฉีกก้านตรงกลางทิ้งแล้วก็เราก็ขยำขยำแบบนี้นะคะ ให้กลิ่นมันออกมาค่ะ เปิดไฟแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยตะไคร้ หอม กระเทียม แล้วก็มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแห้งค่ะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเติมปลาลงไปแล้วเราอย่าเพิ่งคนนะคะ มันจะทำให้ปลาของเราเละแล้วก็คาวได้ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝารอให้ปลาสุกค่ะ เมื่อปลาสุกแล้วเราก็ใส่เห็ดฟางลงไปเลยค่ะ เห็ดนี่เราจะใช้เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ ก็ได้ค่ะ ปิดไฟรอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำมะขามเปียก ห้าช้อนแกงค่ะ ปิดฝารอให้เห็ดฟางสุกค่ะ พริกก็บุบแค่พอแหลกๆค่ะ เห็ดฟางสุกแล้วเราก็เติมพริกแล้วก็ใบกะเพราไปเลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วเราก็ชิมรสค่ะ โอเคค่ะ กลมกล่อมมากค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ เมื่อเราชิมรสจนกลมกล่อมถูกใจเราแล้วเราก็เติมต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ การหั่นมะนาวล่ะ เราหั่นแบบนี้แล้วเราจะได้น้ำเยอะกว่าแบบที่เราหั่นผ่าเป็นครึ่งนะคะ น้ำมะนาวเราจะใส่หลังจากที่เราตักน้ำซุปใส่ชามแล้วนะคะ แล้วเราค่อยปรุงทีหลังค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ในระหว่างที่น้ำยังต้มอยู่ มันจะทำให้น้ำซุปของเราขมได้ค่ะ แล้วเราก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ ความเปรี้ยวตามชอบเลยนะคะ